ก็มันหิวนี่
จริงจัง
เมื่อกี้จะพูดเลยนะ
แกล้งนอนเหรอ
พูดมี
เออมัน
พยักหน้าได้ไงแกล้งนอน
บูมสองสามอันแรกอันสุดท้าย
เดี๋ยวคนรู้
ยังคนยังไม่มา
อ่ะโอเค
มันหิวนี่
อะไรคืออะไร
แกล้งนอน
นอนหลับแบบเฟกๆเหรอ
เฮ้ยหลับจริง
มุมมันมุมได้ป่ะเมื่อกี้
ได้ผมได้
อันนี้มันมีอยู่ไหม
แกล้งหลับบอก
หมดแล้ว
ของกูเอาไหม
อยากกิน
คนมายังอ่ะ
เอาแล้วแปะมาคนละ
<laughs> มาแล้วเหรอ
เออ
พี่ต้องใส่เนี้ยสองอัน
อื
อันนี้ของพี่น่ะ
ม
พี่ฟ้ามาสัมภาษณ์น้องเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ฝากเนื้อฝากตัว
ลงไปอีกหน่อยก็ได้นะเออหยอกหยอก
อุ๊ย
ก็ปีแล้วนะ
สวัสดีครับ
ผู้ชายก็ชอบเล่นแบบเนี้ยตลอดเลย
<laughs>
ไอ้พวกผู้ชายมันชอบแกล้ง
อ่ะทักทายคน
ผู้ชายไม่ชอบแก
ก็ชอบแกล้งคนน่ารักไง
เอ้
อุ้ย
เฮ้ย
ยเขาบอกว่าชอบแกล้งแปลว่าชอบนะ
วินฟ้า
วินฟ้าคิมิโมโตะ
มาแล้วเหรอ
คิมิโนโตะตาตุงตวงตาตุงตวงตาตุง
อายิโนโมโตะเลยเหรอ
<laughs> เอ๊ะแล้วอันนี้ไลฟ์ทำไม
ก็ทักทายทักทายคนอ่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์
อ๋อ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ให้
อ๋อ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเรามาตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
เออ
โอ้ยมาตั้งแต่ตี 5นะฮะตอนนี้5 โมงเย็นจะ6 โมงแล้ว
วันนี้ถ่ายซีนบิณฑบาตเหรอคะหรือว่า
<laughs> เดี๋ยวไม่ทันพระ
อ๋อ
อืม แล้วพี่ฟ้ามากี่โมงฮะ
พี่ฟามาตี 5:30ค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เพราะพี่ฟาเป็นพระค่ะ
<laughs>
<laughs> รับบทเหรอ
รับบทเป็นสามเณร
ได้ข่าว
อ่ะนะคะ ตี 5:30ค่ะ
หุย
เอ้ย
เอาเลยเหรอ
แสดงว่ามันต้องมีวันมาช้าเหรอ
พวกมึงอะนะ
อ๋อ
ทุกคนเลย
ไออีจุกตัว
ไออี
ระวังระวังติด
ฉันไม่สนใจหรอกฉันก็ลูกพญานาหมื่นเหมือนกัน
ฟ้ามาเข้าตรงนี้แล้ว
โอ้ย
อะไร
มานั่งเนี่ยกับเรา
ให้สัมภาษณ์น้องใช่ไหม
ฉันไม่ลูกพูดนะ
เข้ากับเรา
ให้สัมภาษณ์น้อง
วันนี้ได้ข่าวว่าแบบโอ้โหขับรถมา
เอาต้องเห็นไหมต้องเห็นไหม
ไม่ต้องประมาณนั้นก็ได้อืม
เห็นคุณอนาไหม
ได้ข่าวว่าขับรถมาอย่างยาวไกล
ไม่วันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นครั้งแรกที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับพี่มาก
อืม
ไม่ว่าไปตรงไหนพวกทุกคนเดินข้ามพี่หมดเลย โทษนะคะเพราะว่าพี่เป็นทางม้าลายค่ะ ถามก่อนวันนี้เราเข้าซีนเยอะมาก
อ่าใช่วันนี้
แต่ละซีนวันนี้บรรยากาศที่เห็นในซีน feel แบบว่าไม่ spoil เนื้อหา spoil อารมณ์แล้วกัน
อืม
อืม
วันนี้ที่เข้าซีนไปเป็นยังไงบ้างสนุกสนานเศร้าสร้อยอะไรยังไงบ้าง
ก็คือเป็นการไปทำกับข้าวที่บ้านรุ่นพี่แล้วก็
ไม่ spoil
ไม่ spoil เลยเหรอ
อุตส่าห์บอกว่าให้ spoil อารมณ์
เธอไม่ spoil ให้ spoil อารมณ์
อย่า spoil เนื้อหา
อ๋ออ๋อ อันนี้เรียก spoil แล้วเหรอ
ถ้าขนาดเนี้ยหนูก็แสดงให้เขาดูเลยค่ะ
<laughs> ก็วันนี้เป็นซีนแบบว่าเหมือนแบบ ชิวๆมีงอนกันบ้างในตัวหลักอะไรอย่างนี้ก็แบบว่า น้อยอกน้อยใจ ใช่ไหม <laughs>
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงพ่อวีหรือเปล่า
ได้ยินเสียงพ่อวีไหม
ได้ยินเสียงพ่อวีไหมบอกว่าเสื้อพี่ฟ้าตะโกนนี่เอาจริงๆวันนี้ตลกตลกก็คือดู costume ด้วยนะเนี่ยวันนี้มุกเยอะมากนะก็คือขำแบบขำขี้แตกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ตอนนี้เบื้องหลังเขาถ่ายอยู่ด้วย
เบื้องหลังถ่ายอยู่ด้วยวันนี้ก็คือเป็นถ่ายเป็นกองสองกองสองกองสองกอง
กองสองกอง
เป็นกองสองกอง
สามกองสี่กอง
ใช่
กล้องซ้อนกล้องเหรอ
ทุกคนจะบอกว่าวันนี้สิ่งที่เป็น topic หลักในการเล่นในวันนี้
อ่ะ
อ่าฮะ
คือยี่หวาโดนทุกคนมองว่าไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว
ทำไม
ทุกคนมองยี่หวาว่าเป็นผู้ชายจนทุกคนไปแกล้งจริงหรือไม่ยี่หวาเขามาฟ้องพี่ว่าเราไปเตะตัดขาเขาตอนถ่ายซีนเมื่อสักครู่
ทำไมอ่ะ
โอ้ยใช้คำว่าเตะตัดขา
อุ้ย
เตะตัดขาเลย
เลยเหรอ อุ้ย
คือจะเล่าให้ฟังคือตอนแรกอะปกติอะคนอื่นจะแกล้งนี่อยู่แล้วจะเหลือแค่วินกับบูมที่ไม่
ยังไงครับคุณ
ฮะ
แกล้ง
เออ
อืม
ก็ไม่คิดพอโดนตัดขาปุ๊บหันไปแบบกำลังจะด่าแบบเต็มที่เลยแล้วก็เห็นเป็นมินคือเสียงหลงเลยเพราะไม่กล้าด่าขนาดเขาทำยังไม่กล้าด่าเลยอะ
ไม่จะได้แบบสนิทสนมกันมากขึ้น
อ่
หรอ
ไง
า
แล้วคนอื่นไม่แกล้งล่ะค่ะ
เลยเตะตัดขาเลยเหรอ
เนี่ยแกล้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ยูโดหยินไปรอบนึงไง
อ๋อ โอเค
ไม่กล้าเดินใกล้ยี่หว่าเลยนะ
ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวสะดุดล้ม
<laughs>
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวสะดุดล้มแล้วไปกอดน้องอย่างนี้ไง
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
แต่ไม่ถือสาไม่ถือสาน้องน่ารัก
ไม่อยากถือสาแต่ว่ามันรู้สึก
อืม
เออ
ก็คือเพลงของพันวรการนะคะ
เรียกเข้ามาเร็วมุมเนี้ย
ไม่เป็นไรยี่หูเอ้ย
แต่แบบ
ยี่หูคืออะไรวะ
ยี่หู ยี่หว่า
อะไร
ใครชื่อยี่หู
แต่แบบต้องบอกเลยนะว่าซีรีส์รอบนี้แบบหลากหลายอารมณ์กว่าเดิมเยอะ
ยี่หว่า
อุ้ย
มัน
มากเลยนะ
จริง
หลายคนบอกว่ามันจะเศร้าอย่างเดียวเหรอ
พี่หนูบอกเลยนะว่าด้วยความที่ในนิยายหลายคน
โอ้ย
อืม
อ่านปุ๊บปะบอกว่าไม่ชอบนิยายเรื่องนี้เลยค่ะสนุกนะแต่หน่วง
อืม
อ๋อ
มากแต่ทีเนี้ยบอกเลยด้วยความที่ว่าฝั่งนู้นน่ะเขารับบทคู่แบบ
อืม
เฮ้ย
คู่ดราม่าไปแล้ว
คนนี้ห้ามได้
อืม
airtime อะเพราะแบบ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
ค่าตัวแพง
บาง airtime เหรอ
ใช่ใช่คือถ้าออกกล้องทีนี่โดนคิดเงินเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ที่บังอ่ะบังพี่เล็กใช่ไหม
ไลฟ์เนี่ย
ประมาณ
ไม่ได้นะคนเนี้ย
เออ
อุ้ย
อุ้ย
ยังไง
ฉันห่วง
เออ
ฉันมาทวงของฉันคืน
เล็กยินเหรอ
ซึ่งเอาจริงๆนะเวลาพี่เล็กเล่นแบบนี้กับยินอะ
แต่ถ้าเกิดเป็นหยินเล็กอ่ะมันก็จะความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่เหมือน คู่ ยินเล็ก
พอเป็นหยินเล็กอ่ะความหมายมันก็จะมีความแบบ
ความหมายไม่ดีนะ
พี่เลยเปลี่ยนเป็นเล็กยินให้ไง
ไม่แต่ว่าคู่แบบยินเล็กอะ มันไม่ดูเหมือนคู่จิ้นนะ
อืม
ดูเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรดูเหมือนแบบน้องน้องไม่ได้ไปแบบลืมลาของไหว้
จ้ามึงสวยจ้ามึงสวยมากมึงเลิศ
สวยคน
วันนี้เขามุกใหญ่
สวยที่สุด
สวยคนเดียวเหรอ
เหมือนใครนะเหมือนใครนะวันเนี้ย
วันนี้เหมือนค่ะ
โอ้ยอยากแกล้งพี่ฟ้า
นี่
เอ
อ่ะ
ย
ตัวเองไอตัวนี้มันแกล้งเขามันเหมือนไอคนที่อยู่ที่พาต้า
เหมือนมึง ฟาโรบุลี่หนูนะคะคุณค่ะฟาโรบุลี่
แหมวันนี้มึงด่ากูทั้งวันเลยพี่เล็ก
ไม่เคยด่าแต่ฟาโร
ทุกครั้งที่หมุนตัวมือหันมาไหว้กู บอกว่าเหมือนดาราผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
หนูไม่พูดนะจ๊ะอย่า
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
เราอยู่ในวงการไม่ได้ให้เราพูดไป
ใช่ใช่ใช่นี่อ่ะกลับมาต่อ
ป่ะ
พี่บอกกันนะว่ารอบนี้หลายคนรู้จักแค่คำว่าไบโพล่า
อืม
แต่ซีรีส์นี้ทำให้คุณอ่ะกลายเป็นเขาเรียกว่าแบบ
กิ่งก้านใบชาใบก้านกิ่ง
ฉันจะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆไงพี่เข้าใจไหมไอ้บ้าไม่ใช่ รอบนี้มันคือแบบเขาเรียกว่าไงนะเบญจโพล่าเลยอ่ะ
เบนจะ
คือจะมีหลายห้า
ฮะใช้คำว่าเบนจัด
เบญจโพล่า
เบนจะ
คือแบบห้าอารมณ์เลยไม่แน่นะคุณดูหนึ่งตอนนะคุณทั้งขำทั้งร้องไห้ทั้งดีใจทุกอย่างในตอนเดียวกัน
อืม
รู้ดีนะรู้ดี
แบบพี่วอบอกว่ารอบนี้แบบยากกว่าเยอะแบบมีซีนที่แบบเล่นแทบไม่ไหวอะไรเงี้ย
ใช่ งั้นเรามาสัมภาษณ์หยินเบาๆได้ไหม
อืมนะบอก
หยินขาฟ้าขอสัมภาษณ์หน่อย
ยังไง
อุปสรรคในการทำงานรอบนี้สำหรับของหยินคืออะไร
ขอพีก
คืออะไรคะ
พูดได้เลยมันพูดได้เหรอ
พูดได้พูดได้จากใจเลยนักแสดงเราเป็นแบบผ่านมาหลายเรื่องอุปสรรคในการทำงานครั้งนี้ของเราคือ
ชี้เลยชี้เลย
ขอโทษนะครับ พวกมึงเนี่ย
<laughs> ทำไม
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่คือตัวละครนี้มันเป็นตัวละครนี้มันมีเรื่องให้เครียดอยู่แล้วเครียดถึงหึงนู่นนี่นั่นแต่ว่าพวกเนี้ย ด้วยความที่มันสนิทกันมากขึ้นมันก็ หามุกมาเล่นโบ๊ะบะตลอดแล้วก็จะ
เพราะว่ายินรู้สึกว่าเขาไม่ชอบให้คนแบบ
มาแล้ว
กลับมาค่ะ
นั่นแหละก็คือแบบ
หนูไม่มี airtime
มันต้องเครียดผมเครียดแต่ว่าคนอื่นมันต้องตลกไงแล้วเราอยู่ในดงตลกทำยังไงให้เรากั้นขำเอาไว้แล้ว
ไม่แต่จริง พี่เล็กไม่ใช่คนตลกนะอ่ะไม่เชื่อลองดูอ่ะเนี่ยตลกเหรอ
แข้งสูง
เห็นไหมล่ะ ยินบุรีค่ะ
นี่ก็คือขำแล้ว
ยินบุรีค่ะได้แค่ได้ขำแล้ว
กูก็ส่งมากูต้องเล่นแบบ ก็ต้องเล่นเลย
ยินบุรีค่ะ
คือแบบเวลาดูหลังกล้องเนี้ยจะเห็นหยินแบบเวลาเครียดอ่ะแต่ปากจะแบบกั้นขำสั่นบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ให้ลองสังเกตซีนไหนก็ตามที่เห็นแบบถ่ายด้านหลังของยินอะไหลอย่างนี้นะ
ไหล
ไม่ใช่สะอื้นนะ
ไม่สะอื้น
ขำ
ใช่
แต่น้องก็เก่งนะสามารถผ่านมาได้ทุกฉาก
ใช่ใช่ใช่ บางทีอะเรารู้สึกว่าน้องเขาเรียกไงนะ น้องไม่ทำอย่างคนตลกหรอกน้องทำอย่างคนไม่มีมารยาทอย่างพวกเรามากกว่า
อุ้ยข้าวมาแล้วทุกคนไปกินข้าว
ในขณะข้าวมาแล้ว ไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราเองก็อยู่ก็ไม่แล้วพี่อ่านอะมันติดนิสัยอย่างหนึ่งเว้ยมันชอบอย่างเงี้ยมันชอบแบบ
ไม่ก็คือเขาข้าวมาแล้วไง
ทุกคนขาเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยถ่ายกันมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ยังไม่รับประทานอาหารเลยนะคะเพราะเราขอพูดประโยคสั้นๆว่า พี่คนสวยคะหนูหิวข้าวหนูขอเงินไปกินข้าวได้ไหมคะพี่คนสวยอย่างเงี้ย
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายหน่อยค่ะ